ถ้าเกิดไม่มีคนทัก ผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่น่าจะรู้จักเกมนี้ เพราะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องกระแสจากคนทั่วไปถือว่ากริบมาก เพิ่งจะมารู้ที่หลังว่าสังคมเกมเมอร์เขาพูดถึงเกมนี้กันเยอะเลยฮะ เกมนี้มีชื่อว่า Trek to Yomi เกมซามูไรแอคชั่นรูปแบบ side-scrolling ที่มีธีมเป็นภาพขาวดำ ก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยขอขายของแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กดไลค์ให้กับคลิปนี้ก็รบกวนกดเบาๆคนละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่ง และถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ รับรองเลยว่าจะมีวิดีโอแบบนี้ให้ดูกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Trek to Yomi จะเป็นเกมแบบไหนมันจะถูกใจผมหรือเปล่า มารับชมกันได้เลยครับ ในเรื่องของ Trek to Yomi จะเป็นเรื่องราวของซามูไรหนุ่มนามว่าฮิโรกิ เด็กหนุ่มซามูไรผู้ที่สูญเสียผู้เป็นอาจารย์ไปจากการที่ผู้เป็นอาจารย์พยายามปกป้องเขาจากเหล่ากลุ่มโจร จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นฮิโรกิจึงได้ตั้งมั่นสาบานกับอาจารย์เอาไว้ว่าจะใช้ดาบเพื่อปกป้องผู้คน และเมื่อเวลาผ่านไปฮิโรกิก็ได้เติบโตขึ้นเป็นซามูไรอย่างเต็มตัว และในครั้งนี้ฮิโรกิจะต้องปกป้องผู้คนบริสุทธิ์จากผู้ที่พยายามจะข่มเหงผู้อ่อนแออีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้เขาจะต้องไม่ทำพลาดอีกแบบในอดีต และทั้งหมดนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ใครที่ฟังเรื่องย่อก็คงจะคิดว่าแหมธรรมดาจังก็ต้องธรรมดาแหละ อาจารย์ตายตัวเอกก็เลยสาบานกับอาจารย์ไว้ว่าจะปกป้องคนบริสุทธิ์เพราะเรื่องซูเปอร์ฮีโร่ปกป้องผู้คนนู่นนี่คือมาเต็ม
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
ทีแรกผมก็คิดว่าแบบนี้เนื้อเรื่องมันต้องกล่อยแน่ๆ แต่พอเล่นไปสักพักเฮ้ยไม่ใช่แล้วจู่ๆเกมมันเข้าเนื้อเรื่องแบบแฟนตาซีเฉยเลย ส่วนแฟนตาซียังไงนั้นไปเล่นกันเองผมไม่ spoil แต่บอกไว้เลยว่ามันน่าสนใจกว่าที่ผมคาดเอาไว้เยอะ แต่ถึงอย่างนั้นผมว่าบางทีมันก็พยายามยืดเรื่องมากเกินไปจนน่าเบื่อเหมือนกันในบางจุด แบบกำลังจะ peak เหมือนกำลังจะจบแล้ว แต่ยังก่อนยังมีต่อ เล่นไปนานๆบางทีก็แอบเบื่อได้เหมือนกัน ประมาณว่าเมื่อไหร่มันจะจบจริงๆสักทีวะ แต่ยังไงผมก็ต้องยอมรับอะว่าในเรื่องหลายๆจุดมันเหนือความคาดหมายผมไปเยอะมาก ผมไม่คิดว่าจู่ๆจากเกมที่มันเป็นเรื่องราวธรรมดาอะไรแบบนี้มันจะเข้าสู่เรื่องแฟนตาซีเฉยเลย และฉากจบเกมนี้ก็จะมีอยู่ถึง 3 แบบ โดยที่เกมจะไม่บอกเลยว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเจอฉากจบแบบไหน ถึงจุดหนึ่งเราจะต้องเลือกด้วยหัวใจของเราเนี่ยแหละ ผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่หัวใจหล่อ ยังไงคุณก็จะเจอฉากจบแบบ Good Ending อย่างแน่นอน ลองไปหาเล่นดูครับ ผมว่าโดยรวมมันก็สนุกใช้ได้เลย มาดูกันต่อที่การนำเสนอ Trek to Yomi จะถูกนำเสนอด้วยงานอาร์ตแบบภาพขาวดำ โดยที่ธีมพื้นหลังจะอยู่ในโลกของยุคซามูไรในประเทศญี่ปุ่น พวกงานอาร์ต พวกฉากผมยอมรับเลยว่าออกแบบมาโคตรดี จนบางทีผมรู้สึกเลยว่ามันดีเกินไปเกินกว่าที่จะเป็นภาพขาวดำ คือรู้แหละว่าเขาตั้งใจทำให้ภาพมันเป็นแบบขาวดำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดนี่ไม่ใช่ภาพขาวดำแต่เป็นภาพที่มีสีสันสดใสคล้ายๆพวก Ghost of Tsushima คงจะฟินตาแตกแน่นอน และอีกอย่างถึงแม้ว่านี่จะเป็นความตั้งใจจากผู้พัฒนาที่ทำให้ภาพเป็นขาวดำ แต่เชื่อเหอะมันไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นสักเท่าไหร่ในแง่เกมการเล่น และเรื่องนี้ก็ยังรวมไปถึงมุมกล้องแบบ side-scrolling ที่ตัวเกมนำเสนอมาให้ เอาไว้เดี๋ยวในตอน gameplay ผมจะเล่าให้ฟังกันละกันว่ามันเป็นปัญหายังไง และเรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียที่เกมมันมีแต่เสียงพากย์ญี่ปุ่น ยังดีที่ซับไตเติลมันครอบคลุมหลายภาษา คือเข้าใจอะว่าเกมมันธีมญี่ปุ่น เสียงพากย์แบบญี่ปุ่นยังไงก็คงเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุด แต่บางทีผมไม่อยากไปจดจ่อกับเรื่องซับไตเติลน่ะ อยากจะดูภาพดูเหตุการณ์มากกว่าการไปจ้องซับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครชอบเสียงญี่ปุ่นก็คงจะฟินนั่นแหละคำว่าชิเนะนี่คือได้ยินจนหลอนติดหูเลย ส่วนพวกเสียงประกอบฉากหรือว่าเพลงประกอบสไตล์ญี่ปุ่นก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม มันได้ feel ซามูไรที่ต้องเด็ดเดี่ยวน่าเกรงขามแบกเกียรติยศไว้อย่างดีเยี่ยม แต่น่าเสียดายที่เสียงการปะทะของอาวุธมันดู soft ไปหน่อย ถ้าเกิดเทียบกับเกมซามูไรเกมอื่นแล้ว ผมว่าเสียงการปะทะของอาวุธเกมนี้มันเบาบางไปหน่อย การฟันใส่ศัตรูก็เหมือนหลุดมาจากเกมซอมบี้ใน Dead Rising ทำไปเล่นไป ผมว่าเกมแนวเนี้ยการปะทะกันของอาวุธเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ยังดีที่เสียงพากย์มันสะใจดี การร้องแบบเจ็บปวดเพราะว่าโดนฟันหรือว่าเสียงปลุกใจชิเน่ก่อนสู้เนี่ยถือว่าทำได้โคตรดี โดยรวมการนำเสนอของเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย เห็นผ่านๆผมก็คิดว่าทีแรกมันจะไปเหมือนกับเกมแนวๆเดียวกันหรือเปล่า แต่ไม่เลย พอได้สัมผัสพอได้ลองจับก็ได้รู้เลยว่าเกมมันมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ใช้ได้เลย และถ้าเกิดเทียบกับราคาเต็มของเกมก็ถือว่าคุ้มมาก ผม run เกมนี้แบบรวดเดียวจบใช้เวลา 5 ชั่วโมง อาจจะฟังดูไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้ว ผมบอกเลยว่าคุ้ม ใครที่ชอบเกมธีมญี่ปุ่น ชอบงาน art style ฟิล์มหนังยุคก่อน ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง มาดูกันต่อที่ gameplay นี่คือเกมแอคชั่นที่เราแทบจะไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะ ระบบของเกมจะเป็นเส้นตรงไม่มีอะไรซับซ้อน ถึงแม้จะเหมือนว่าเป็นเกมมุมมองจากด้านข้างสไตล์ side-scrolling แต่มันก็จะมีบ้างที่จะให้เราวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ในบางฉาก และก็จะมีบ้างที่หลาย ๆ ฉากจะเป็นทางแยกให้เราสามารถเข้าไปสำรวจได้เล็ก ๆ น้อย ๆ ถ้าเกิดขยันสำรวจคุณก็จะได้ของตอบแทนที่แสนคุ้ม เช่นอาวุธระยะไกล การเพิ่มความจุพลัง stamina หรือว่าพลังชีวิต หรือแม้แต่การไปเจอจุด checkpoint ซึ่งจุด checkpoint เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรสำคัญ เนื่องจากเกมนี้ไม่มียาเพิ่มพลังชีวิตให้เราเก็บ การจะฟื้นพลังชีวิตจะต้องวิ่งไปหาจุด checkpoint เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงว่าจุด checkpoint จะทำให้เกมมันยากแบบลากเลือด เพราะ checkpoint ในเกมนี้มันมีเยอะเหลือเกิน เรียกได้เลยว่าสู้กับศัตรูหมดกลุ่มหนึ่งก็แทบจะเจอ checkpoint กันหนึ่งครั้งเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องการต่อสู้มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เกมมันจะมีแค่การตีหนัก ตีเบา ป้องกัน parry กลิ้งหลบ แถมศัตรูมันก็สามารถโจมตีเราได้แค่จากมุมซ้ายหรือว่ามุมขวา เพราะว่าเกมเป็นมุมมองจากด้านข้าง ถือว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายและก็ไม่ซับซ้อน แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็มีอะไรมากกว่าที่ผมพูด อย่างเช่นการ combo ที่จะผสมผสานระหว่างการโจมตีหนักและก็ตีเบา ไม่ก็การโจมตีแบบเป็นจังหวะ ซึ่งการ combo พวกนี้จะถูกปลดล็อกออกมาในรูปแบบของ skill หลังจากที่เล่นไปเรื่อยๆ และ skill เหล่านี้ก็จะรวมไปถึง skill การ parry ที่จะมีประโยชน์มากในเกมการเล่น มีบ้างที่เราจะสามารถใช้อาวุธพวกมีดขว้างธนูและก็ปืน แต่ถึงยังไงมันก็เป็นแค่อาวุธเสริม แถมเราก็เก็บมาใช้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นดาบนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดเกมการเล่น แต่ในความเป็นจริงแล้วเล่นจริง คุณอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอกไอการ combo เนี่ย เพราะเกมนี้ดีไซน์มันจะมาคล้ายๆเกม Souls อย่างหนึ่ง นั่นก็คือศัตรูมันจะเก่งกว่าเราเยอะมาก เราคือซามูไรธรรมดาที่แทบจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่กับศัตรูคือมาพร้อมด้วยอาวุธต่างๆ แถมยิ่งช่วงหลังการโจมตีมันจะแปลกขึ้นทำให้เรารับมือยากขึ้น ดังนั้นนี่คือเกมที่ต้องอาศัยชั้นเชิงในการเล่นอยู่พอสมควร ถ้าเกิดเข้าไปฟันฟัน combo รัวๆแบบ Devil May Cry รับรองเลยว่าคุณจะได้ไปโผล่ checkpoint จนหัวร้อนแน่นอน ถ้าจะให้ผมแนะนำเลยนะ พยายามเล่นแบบ parry ให้มากที่สุด การ parry นี่แหละคือการเล่นแบบที่ safe ที่สุดแล้ว ยิ่งเล่นไปไกลหรือว่าเล่นโหมดยากถ้าเกิดเราบล็อกแม่น มันก็ไม่ใช่อะไรเลยที่ลำบากมากนัก แถมการ parry ในบางครั้งมันจะทำให้เราสามารถได้พลังชีวิตฟื้นคืนมาได้อีกด้วย แต่ก็นั่นแหละการ parry ใช่ว่ามันจะ OP เสมอไป อาวุธบางอย่างเช่นพวกปืนธนูหรือว่าการโจมตีจากบอส อันนี้เราก็ parry ไม่ได้ต้องกลิ้งหลบเอาเท่านั้น และการ parry ถ้าเกิดเราแม่นไม่พอมันก็มีความเสี่ยงสูงมาก ในเกมนี้จะมี stamina ที่ใช้ในการบล็อก ถ้าเกิดเราบล็อกไม่แม่นไม่ตรงจังหวะ parry มันก็จะไม่ติด ผลก็คือ stamina ในจุดนี้ก็จะลดลง ถ้าเกิดมันลดลงจนหมดเราจะเข้าสู่สถานะอ่อนแรง และถ้าเกิดตกอยู่ในสถานะนี้เมื่อไหร่แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก เราไม่สามารถป้องกันได้ไม่สามารถวิ่งได้ และจะได้รับความเสียหายเยอะขึ้น เรียกได้เลยว่าถ้าเกิด stamina หมดระหว่างการต่อสู้ก็เหมือนตายไปแล้วครึ่งตัว เสี่ยงไหมอะถ้าเกิดบล็อกช้าก็เจ็บ ถ้าเกิดบล็อกไวเกินก็ parry ไม่ติด ผมถึงได้บอกไงว่าการ parry ให้แม่นมันสำคัญมาก เป็นเกมที่อาศัยชั้นเชิงแบบดาบต่อดาบได้โคตรดี ทีนี้มาพูดถึงเรื่องศัตรูกันสักหน่อย ศัตรูในเกมนี้มันจะค่อยๆไล่ระดับจากความง่ายความยากไปตามลำดับ เริ่มจากตัวง่ายๆที่แบบโดนฟัน 2-3 ทีก็ตาย ไปจนถึงตัวที่อึดมากหรือว่าตีแรงมากรวมไปถึงพวกระดับบอส และกับพวกระดับบอสเนี่ยผมว่าเขาทำโอเคใช้ได้เลยนะ บางตัวเนี่ยป้องกันอย่างเดียวไม่ได้ต้องกลิ้งหลบอย่างเดียว และที่แรกผมก็คิดว่ารูปแบบการเล่นแบบนี้ การโดนรุมหน้ารุมหลังพร้อมกันเนี่ยจะต้องเจอแน่ๆ แต่พอเล่นจริงเฮ้ยมันผิดคาดอะแม้ว่าอาจจะมีบ้างที่การโจมตีมันจะมาจากด้านหลัง แต่มันก็เกิดขึ้นน้อยมาก เวลาที่เรากำลังต่อสู้กับศัตรูตัวใดตัวหนึ่งศัตรูที่เหลือมันจะไม่ค่อยอยากจะเข้ามายุ่งกับเราเท่าไหร่ แบบสู้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวกูค่อยต่อคิว2อะไรแบบนั้น เว้นแต่กับสายพวกอาวุธระยะไกลทั้งหลายนะ มันชอบแอบด้านหลังศัตรูตัวอื่นแล้วก็ชอบยิงฟรีใส่เรา บอกตรงๆเลยว่ากวนตีนมาก และผมก็สังเกตว่าถ้าเกิดเราพยายามวิ่งเข้าประชิดศัตรูมันจะพยายามวิ่งถอยหนี แต่ถ้าเกิดเราถอยหนีมันจะพยายามวิ่งเข้าใส่ ทางที่ดีคืออยู่เฉยๆ ถ้าเกิดไม่โดนรุม ให้มันเข้ามาเปิดแล้วเราตั้งรับเพื่อโต้กลับมันจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าอ๋อและผมก็พูดในการนำเสนอไว้ใช่ไหมว่าภาพขาวดำและมุมกล้องแบบนี้มันมีปัญหา มาเดี๋ยวจะบ่นให้ฟังว่ามันมีปัญหายังไง ขอเริ่มจากเรื่องภาพขาวดำก่อน คือถ้าเกิดไม่นับความ art ที่เขาพยายามจะนำเสนอ ในด้าน gameplay เนี่ยมันถือว่ามีปัญหาสูงมากเวลาที่เราต้องสู้ คือเนื่องจากตัวละครเรามันใส่ชุดสีดำและบางฉากมันก็เป็นสีดำ มันทำให้หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะเกิดปัญหามองไม่เห็นตัวละคร ที่แย่กว่าก็คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังหันหลังหรือว่าหันหน้าให้กับศัตรู และกับเกมนี้ถ้าเกิดเราหันหลังให้ศัตรูก็ไม่ต่างอะไรเลยกับการอยู่ในสถานะอ่อนแรง บวกกับการที่เกมนี้มันไม่ได้หันหน้าตัวละครไปตามทิศทางที่กำหนด ถ้าเกิดจะหันตัวละครไปด้านตรงข้ามจะต้องกดปุ่มหมุนตัว และมุมกล้องแบบ side scrolling เนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าบางครั้งเขาจะ fade กล้องให้มันไกลออกไปทำมะเขืออะไร หลายๆ ครั้งมันเล่น fade ออกซะผมแทบจะมองไม่เจอตัวละครเลย บวกกับความมืดของเกมขาวดำก็ยิ่งปวดหัว เกมมันก็ยากเอาเรื่องอยู่แล้ว และยังต้องมาโดนวิสัยทัศน์กับความ art ทำให้เกมมันยากขึ้นกว่าเดิมอีก ตายเพราะศัตรูไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตายเพราะมองไม่เห็นตัวละครและเล่นลำบากนี่สิ เหนื่อยใจมาก สรุปแล้ว gameplay ของเกมนี้ไม่ได้มีอะไรให้ทำความเข้าใจเยอะ มันเน้นสมาธิ เน้นชั้นเชิงตั้งแต่ต้นไปจนจบ จะว่ามีกลิ่นอายของเซคิโร่ก็ใช่ แต่มันก็ไม่ได้เป็น Souls-like อะไรขนาดนั้น ผมเล่นในโหมด normal มันก็สนุกดี พอปรับเป็น hard มันก็ยากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นยากจนอยากจะปาจอยทิ้ง แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเกมนี้มันง่าย มันยากเอาเรื่องอยู่ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นแบบสบายๆ ไม่อยากหัวร้อน ผมแนะนำว่ากด easy ไปเลย ถ้าเกิดเก่งแล้วอยากจะเล่นอีกก็ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นทีละหน่อย โดยรวมแล้ว gameplay ของเกมนี้มันก็สนุกดี แม้ว่างาน art ของมันจะทำให้มัน drop ลงไปบ้าง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความสนุกท้าทายในระดับหนึ่งเลยทีเดียว มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance ด้วยพลังของ Unreal Engine 4 เรื่องความสวยงามของฉากต่างๆ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะมันสวยได้มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับ Engine ตัวนี้ ซึ่งผมก็ขอยืนยันคำเดิมนะว่าเสียดายที่มันเป็นภาพขาวดำ ถ้าเกิดมีสีสันสวยสดงดงาม ภาพมันจะต้องเจ๋งมากเลยแน่ๆ แต่ก็นั่นแหละที่มันเป็นภาพขาวดำเพราะเขาตั้งใจมันไม่ใช่ข้อเสีย ไอ้ข้อเสียจริงๆอ่ะคือแถบดำด้านบนด้านล่างนี่แหละที่มันทำให้ตัวเกมดูไม่เต็มจอ คือเกมมันไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ เพราะเกมมันก็มองยากอยู่แล้ว แต่เห็นแบบนี้ก็อย่าคิดนะครับว่าเกมมันจะไม่กินสเปค ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกมนี้แบบ 60 เฟรม โดยที่คุณมีการ์ดจอระดับเริ่มต้น คุณจะต้องปรับ low เท่านั้น ถ้าเกิดอยากจะปรับภาพระดับสูง การ์ดจอคุณจะต้องแรงใช้ได้ระดับหนึ่งเลย แต่ก็ยังดีที่การกินสเปคของมันถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่า ผมเล่นเกมนี้รวดเดียว 5 ชั่วโมง ผมไม่เจอบั๊กเลยแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องการโหลดเกมจากการตายก็ทำได้ดีมาก ตายปุ๊บมัน fade กล้องลงเพียงแค่ 2-3 วินาทีก็พร้อมให้เรากลับไปเล่นต่อได้แล้ว ถือว่าลดอาการใจร้อนสำหรับเกมเมอร์ยุคนี้ไปได้พอสมควร แต่มันก็มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนเขาลือกันว่าเกมนี้ตอนที่เล่นรอบแรกมันจะมีหลาย ๆ ฉากที่กระตุก โดยเฉพาะเวลาที่มีการระเบิดจากฉากรอบข้างเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก แต่ที่แปลกก็คือพอเล่นรอบ 2 อาการกระตุกพวกนี้มันจะหายไป พอผมลอง test ดูก็เออจริงแฮะ ถือว่าเป็นการกระตุกที่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ก็แปลกดี โดยรวมแล้วนี่ถือว่าเป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่ง ราคาไม่แพงมี gameplay ที่สนุกมีงาน art ที่สวยงาม และที่สำคัญเลยคือมันเป็นเกมที่ประสิทธิภาพสูงมาก อาจจะมีบ้างที่บางจุดมันอาจจะยืดเยื้อเกินไปหน่อยจนทำให้ผู้เล่นอาจจะเกิดอาการเบื่อ แต่ในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นรสนิยมนะ คนที่เขาไม่อยากให้เกมมันรีบจบอยากจะให้เกมมันยืดยาวๆเขาก็มี ตรงนี้ก็ไม่ว่ากัน และผมก็จะขอให้คะแนนเกมนี้ที่ 8 คะแนน ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คือซื้อได้ก็ซื้อเลย เกมดีราคาไม่แพงแถมสามารถเล่นได้บน Game Pass อีก ถือว่าเป็นเกมราคาถูกที่ดีต่อใจและกระเป๋าเงินมาก ซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่านี่มันเป็นแค่เพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็ลองไปหารีวิวจากช่องอื่นดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติม หรือถ้าเกิดเป็นไปได้เลย ผมก็อยากให้คุณลองเล่นกันเองจะดีที่สุดครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าเกมนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยไม่ควรค่ากับการที่มันจะได้ 8 คะแนน แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้ราคามันถูกมาก ถ้าเกิดเทียบกับไอเกมก่อนหน้าที่ผมเพิ่งรีวิวไป อันนั้นเหมือนกับทำเงินหายยังไงก็ไม่รู้ แต่กับเกมนี้ถือว่าโอเคเลย ราคาไม่แพงแถมสนุก จะกลับไปเล่นใหม่ยังไงก็น่าจะโอเค ยืนยันคำเดิมว่าให้ลองหามาเล่นกันดู ถ้าเกิดรับความหัวร้อนไหวนะ ส่วนใครที่กำลังรอรีวิว Red Dead 2 จากผมอยู่ อันนี้ก็ใจเย็นๆ ผมกำลังทำให้อยู่ ระหว่างรอก็จะมีคลิปเกมอื่นปะปนมาบ้าง เพราะไม่ว่ายังไงนั่นมันก็เกมเก่าอะนะ แต่ก็สัญญาว่ายังไงซะคุณก็จะได้ดูกันอย่างแน่นอน ส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมครับ เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ